สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม บี สี่ห้าแปดเจ็ด นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น FiveM นะครับเซิร์ฟเวอร์ของพี่บอสนะครับ เอ่อ สี่สิบนะครับผมแล้วผมก็อยู่กับพี่โมนะครับเป็นแอดมินของเซิร์ฟนี้นะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ไปไปเราไปตายกันเอ้ย
อ่ะฮะใจเย็นน้อง
โอเคมาเดี๋ยว
อ่า
วันนี้ก็จะมาสอนเล่น เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ แบบฟาร์มยังไงแบบนะครับ โอเคปะตายไปเถอะ วันนี้ผมก็จะมาสอน แบบ สอนฟาร์มนะครับรีวิวเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ นะเดี๋ยวไปดูกันเลยเอ้ยพี่เสกเสกรถแบบแรงๆหน่อยแรงๆอ่ะแรงสุดในเซิร์ฟอ่ะ
ได้เลยน้องชาย แรงสุดในเซิร์ฟเหรอ
เออ
อ่าได้เลย เอาเราไปเอารถโดครบหมื่นกันดีกว่า เอารถคันนี้ไม่มีชื่อเรียกครับมันต้องใช้วิธีการยัดกาชาเอา
วับยังวับยัง ไหนไหน โอ้โหขอคำหน่อย โอเคมาคนดูมา
เลยน้องชาย
นี่อันนี้ครับ รถเติมเทสลานะครับ ถ้าต้องเติมเครื่องหมุนถึงจะได้นะคันนี้ เป็นรถไฟฟ้านะ เอ้ยมามามาดูกันเลยดีกว่าจะขับได้โห โอเคแต่นิดเดียว <laughs> ขับไปทางตรงดีกว่าตรงนี้ โอ้โห เร็ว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 เสียได้พี่ เออ
ยัดได้ไปทะเบียนเป็นเลขอะไร
เออมันเปลี่ยนได้เหรอ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เออเป็น บี อี เอ เอ็ม สี่ห้าแปดเจ็ด ตามที่ช่องเลย
ได้ได้ได้
ดูดูมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวพี่ก็ save รถแป๊บหนึงแต่เกิดปัญหา ต้อง save มาคันที่สอง
มาดูนะครับว่าป้ายทะเบียนจะเปลี่ยนหรือเปล่านี่นี่
ก็ ใจเย็นดีให้พี่เรียกรถคันมากันเออ
โอ้โห โอ้โหไอชั่ว
ให้ทายคนนั้นคือใคร
ใคร
บอยยำยำ
หาพี่บอยเอ้า
ด่า ไอ้ชั่วซะแล้ว
เอาผมไม่รู้
<laughs>
เอาเอาไหนบอกพี่บอยยังไม่ตื่นไง
เพิ่งเข้าดิดมาเมื่อกี้
พี่บอยพี่บอย
อ่า เน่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 
มามามา
เป็นไงป้ายทะเบียน
ไหนไหน เย้ เอาตายเลยพี่บอย มามามาขอขับหน่อย
อะไรอะไรน้อง
ดูดิมันจะมันดูมันจะแรงแค่ไหน
มีแต่งทุกอย่างเต็มแม้ทั้ง อ่าใส่เครื่องยนต์แบบเครื่องเครื่องยนต์เจ็ตอะไรเงี้ย
โอ้โห นี่นะครับนู่นนะครับสามสองหนึ่ง โอ้โห ยังไม่ถึงสองวิหนึ่งร้อยแล้วอะ โอ้ร้อยเก้าสิบแล้ว โอ้ย
Wait a minute. Who are you?
จนพี่บอยชนพี่บอย ชนพี่บอยชนพี่บอย มาดิพี่บอยตามมาดิ
ระวังโดนเด็กแว้นไล่ยิงนะ
มีเหรอมีเหรอ
เด็กแว้นไล่ยิงก็ด้านหลังอะกำลังขี่รถตามมาอยู่อ่ะ พี ซี เอ็กซ์ อะ
ไอพี่เอ็กแรงไหม
พี ซี เอ็กซ์ แรงไหมมันไม่แรงแต่ มันเลี้ยวดี
หรอ
ใช่มันเป็นรถโปรโมชั่นนะ พี ซี เอ็กซ์ อ่ะมันจะมีมาในช่วงของโปรโมชั่น
เอาเหรอ
รถเด็กแว้นนะครับจะมีทั้งหมดสี่คันจะมี R พี ซี เอ็กซ์ N Max R แล้วก็ Wave อีกคันหนึ่งยังที่ยังไม่ขายก็คือ R ร้อยยี่สิบห้ากำลังหาโมเดลใหม่อยู่
อ๋อ โอเคมาพี่โม เดี๋ยวจะบอกคนดูมา
ว่า
เดี๋ยวมีรถเติมอะไรบ้างมาเสกมาตรงนี้เลย
รถเติมเหรอเอาที่อ่าน่าจะกลับเอานำกลับมาขายอีกทีหนึ่งก็จะมีคันนี้เป็น
อืม
ที่มีชื่อว่าอ่า R สามสี่
จี ทีอาร์
นี่คันนี้
ไหนไหน
ใช่ จี อาร์ สามสี่
กี่บาทคันนี้กี่บาท
คันนี้น่าจะกลับมาขายในราคาประมาณน่าจะพันสอง คำว่าน่าจะนะ
ไหนไหน
ใช่
มันมัน <laughs> มันเหมือนรถรุ่นเก่าเลย
ใช่ จี อาร์ ครับเครื่องพวงมาลัยขวา
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ทุกรุ่นเลย
อีเค อีแดงอยู่
อันนี้จะเลี้ยวดีแต่ถ้าเลี้ยวไม่ดีมันก็จะปัดตูดมันจะปัดปัดนิดนึง ต้องเก่งจริงถึงจะขับได้ ขึ้นชื่อว่า จี ที อาร์
Bam,
โอ้โห
bop, bada bop, boom, pow.
โอเคไปเดี๋ยวเราไปปวดคนกันดีกว่าไหม
ไอ้ถ้าปล่อยคอนต้องรถคันนี้แล้วน้อง
ไหนไหนไหน
ลองลองลองเน่เน่เน่
เอ้ย <laughs> ไหน
นี่คันนี้ เมื่อเราเป็นวัยรุ่นเราก็ต้องใช้รถแหละ
วะ
นี่นะ
ไอ้ไอเคมีคันไหมพี่มีคันไหม
เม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 
เขียวแบบดำดำเอ้ยไม่ใช่ดิเขียวเขียวอ่ะเขียวเขียวขาวขาวอ่ะ
อ่า อ่าพี่ปิดเพลงให้แล้วในรถ
มีแบบเพลงไทยปะ
ไม่มีอ่ะเดเพลงไทยเราต้องบอกหลังบ้านนะครับขอเพลงไทยหนะครับ
โอเค
นะครับอะไรเงี้ยเขียวเขียวขาวขาว
แบบเขียวอ่อนอ่ะ
ๆแต่พี่หาให้แป๊บหนึ่งนะ
A few moments later.
โอเค เออประมาณนี้แหละมามา
อ่ะ
คันคันนี้เวฟเวฟเท่าไหร่เวฟเวฟได้ใช่ปะ
คันนี้เป็นเวฟถ้าจำไม่ผิดมันอยู่มันเป็นรถอ่า โปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ซึ่งตอนนี้หมดไปแล้วแต่ก็จะเอากลับมาขายไปรถบางคันมันก็แบบเออทำไมบอกทำไมบอกว่ารถมันจะเอากลับมาขายเอากลับมาขายหลายคันเพราะว่ารถที่เอา ที่ว่ามันไม่มีขายแล้วตอนเนี้ยคือเดี๋ยวจะเอากลับมาขายใหม่เพราะเด็กบางคนมันก็บอกว่าพี่ทำไมพี่ไม่เอาคันนี้กลับมาไม่เอาคันนี้กลับมาก็เดี๋ยวจะเอากลับมาอยู่แต่คุยเดี๋ยวขอคุยกับ ไอ้นี่ก่อน อ่าหัวหน้าแอดมินก่อนหรือบอยยำยำนะครับ เพื่อ
อ๋อ
เออให้เขาตัดสินใจเราไม่สามารถตัดสินใจเองได้ใช่
โอเคมาพูดมาเยอะละพาไปปวดคนกันเลย
ได้เลยดอฟพี่ไปด้วย
ไปไปที่ไหนแบบมีคนเยอะๆ
ที่ไหนล่ะตอนนี้ล่ะที่ไหนก็มีเนี่ยสอนอ
เอ้ยไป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 หาตำรวจดีกว่าแล้วก็แบบเอ้ยไปปล้นปูนไหมปล้นปล้นปูน
ไปเดไปเด
ไป let's go let's go
นี่นี่เดี๋ยวแต่พี่นี่ให้ไปไปคุยกับตำรวจกันดีกว่า เอ้ยมีคนติดคุกอยู่อ่ะเฮ้ย
ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราไปหาเขาดีกว่า
ไปไปไป
ใครติดวะเดี๋ยวแบบไปประกันตัวดีปะ
เองมีตังค์อ่ะ
หยอก
<laughs> ห้านาทีก็หมื่นหนึ่งเลยนะเนี่ยคนติดคุกเนี่ย
เขา เอ เอฟ เค กันเหรอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ติดคุกส่วนมากไม่ค่อยคุยกันหรอก
สวัสดีครับ
มันยากมา
สวัสดีครับ
น่าจะไม่อยู่ปะ
เออน่าจะเอน่าจะน่าจะน่าจะ
ไปดูตัวเองกันดีกว่า
เอ เอฟ เค เอ้ยเอ้ยผมลืมสวัสดีครับสวัสดีครับวู้วู้วู้เออไม่อยู่ไม่อยู่ยิงด้วย
อืม ไม่อยู่จริงไม่อยู่จริง
เอ้ยพี่อย่าอย่าล้อดิ
เอาพี่ล็อกเราเอาพี่โทษโทษโทษคิดว่าเองออกมาแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้คน สวัสดีครับสวัสดีครับติดติดติดคุกสบายไหมครับติดคุก
สบายอยู่
โอ้โห ประกันตัวให้มาประกันตัวให้
เดี๋ยวสามอีกสองสามนาทีจะออก
โอเคโอเคผมไม่มีตังค์ <laughs> ไปไปไปดีกว่าเดี๋ยวโดนด่าไปไปพี่พี่โมไปปล้นปูนกันดีกว่า
อ่ะ ได้เลยน้องชาย
เอ้ยแล้วรถคันไหนเขาแบบเอาไว้ปล้นปูนอ่ะ
อืมรถคันไหนเหรอมีอยู่คันหนึ่งอ่ะ นี่คันนึง
เออเอาดิ
แต่พี่ไปเอาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ตำรวจมา เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
หมอหมอหมอ
ตัวอะไรวะ It's me พี่ว้าว
สวัสดีครับ มิกกี้เมาส์
แล้วอะไรนะหำเอ้ยหาง
เอ้า
อ่าฮะใครตายอ่ะ
ใครอ่ะ โอ้ย
หาหนึ่งนะโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะครับ
เดี๋ยวก่อนขอราคาราชการ
ใครเนี่ย
โอ้ย
โอเคอ่ะ ใครจะเป็นคนทำ pattern การจบปืนเฮ้ย โอเคน้องชายพี่ไว้ใจเองในเรื่องของการ
เอาเอ้ย ไอพี่รู้
reflex การกด
พี่รู้ไหม
ว่า
เมื่อก่อนอ่ะเอ้ยเอาตอนเซิร์ฟแรกอ่ะ ผมปล้นปูนยี่สิบถุง
เยสเก่งว่ะ
ไม่ไม่ใช่หรอกไม่ไม่ก็เป็นขโมยแล้วตำรวจแล้วแล้วก็ลงมา <laughs> แล้วก็หนี
อ๋อ อ่าป่าป่า
ง่าย อ่ามา
นี่จะพี่พาจูตำรวจโชว์เป็นหนึ่ง step อ้าวตอนทำไมทำไม ต้องเดาเสียงไว้ก่อนแต่เขาจำได้ แต่ปกติเขาน่าจะรู้แล้วมั้งแต่งตัวยังไง มันไม่มีไอ้บ้าตัวไหนที่ใช้
มา
skin Mickey Mouse หรอก เดี๋ยว เรื่องตำรวจการหนีตำรวจอะไว้ใจพี่ดิน้องชายไว้ใจพี่เปล่าน้อง
เอ้ยผมก็หนีเป็นค่อยหนีเลย
ไป
มามาพร้อมยังพร้อมยัง
อะไรอะไรเดี๋ยวพี่ครับ
สามสองหนึ่ง
ปรับแต่งในรถมา
พูดแล้วพูดแล้ว
มันต้องกด pattern ด้วย ปรับใหม่ปรับมาใหม่คอมใหม่
เฮ้ยมันยากจังวะ
<laughs> พี่บอกแล้วไม่ง่ายหรอกแต่กดได้เรื่อยๆจนว่าเราจะได้อะ
เฮ้ยยากเกินอ่ะมันต้องทำไงอ่ะ
ก็กด E ไงมันต้องกด
คือ
E ให้พอดีกับอ่าแถบสีเทาที่มันเตรียมไว้ให้อะ
อ๋ออึบ อืมยากว่ะ อันนี้นะครับมันมันมันไม่เหมือนเซิร์ฟเก่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเออได้แล้วสามอันเอ้าอะไร ต้องมีตำรวจสองนาย
มีตำรวจออกไปคนหนึ่งอ่ะโอ
เอ้า
พอแล้วเอาจังหวะที่เรากดติดพอดีด้วยนะ
แม่งเอ้ย พอพี่โมอะพอหยอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หยอ
ไปเลยน้องน้องขี่เลย
มามามา อุ้ยกอริลลา มามา ทำไมความเร็วมันร้อยยี่สิบอ่ะพี่
อันนั้นเราเป็นที่ตูดคนนั่งแน่เลยตูดเองจะอาจจะแบบมีอ่าแบบขี้ดินติดอะไรอย่างงี้เปล่า
โอ้มันเกี่ยวอะไร
<laughs>
เอ้ยไปไปเดี๋ยวไปหาตำรวจดีกว่า
ตามจริงมันเร็วนะแต่พี่นั่งซ้อนอยู่ไงมันหนัก
อ๋อมันเกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
เออเอ้ย
That's a lot of damage.
ไอเนี้ยนี่เดี๋ยวนี่แต่ถ้าเป็นเนี่ยตูดของลิงมันจะเป็นอย่างนี้
ไหนไหนไหน
ดู นี่ตูดลิงตูดลิง
โอ้โห ไอ้ตุ่นลิงโอ้โห มันเกี่ยวเหรอวะ
เกี่ยวเดเกี่ยวเด
สองร้อยเจ็ดสิบแล้ว
พี่บอกแล้วมันเกี่ยว
โอ้โอ้โอ้ โอเคมา เพราะว่าแค่นี้แหละไม่ต้องไปหาแข่งรถคนละ เดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวปิดคลิปดีกว่า นี่นี่ปิดคลิปตรงศาลาแดงเนี่ย
<laughs> บีมบีมบีม
ว่าว่า
ดูแม่สาราตอนเนี้ยเขาเรียกว่าซุ้มอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกว่าซุ้มเยาวราชกันนะตอนเนี้ย
อ๋อใช่เหรอ
เออ
เยาวราช
รู้เออเวลาพี่คุยเล่นกับตำรวจนะบอกตำรวจเนี่ยตอนเนี้ยมีผู้ร้ายตรงซุ้มเยาวราชอ่ะ
มาโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
เออ
ไอ้กอริลลากอริลลามาดิต่อยต่อยต่อย
มาดีก็มาดีมาดีก็มาดีก็มาดี
มาดีมาดีมาดีวะ
ก็มาดี
เฮ้ยผมต่อยไปนะผมต่อยไปนะนี่นี่นี่
ยงชุนกับลิงเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
หมัดกอริลลาหมัดกอริลลา
เฮ้ย เอ้ย มามามาดิ
ไปแล้ว เอามาดิ
เอ้ยเอ้ยไม่ตีไม่เข้าวะ เฮ้ยตัวผมมันตีไม่ทันเหรอวะมันต่อยไม่ทันเนี่ย
ตีไม่ทันหรอก ตายไม่ทันหรอกตายไม่ทันหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความสามารถของกอริลลาตายไม่ทันนั่งเหนียว
โอ้ย จะตายแล้วครับ โอ้ย เออโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ